ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของอ.ก้อน สอนเลข
วันที่ 10 มกราคม 2568 แนวทาง 3 ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 6 กับ 9 เจาะ 62 67 68 92 93 และ 94 เม็ดเดียว 69 ชุด 3 ตัว 269 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอ.ก้อน สอนเลข เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ